คำเตือน คลิปวิดีโอนี้มีเนื้อหาเฉพาะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ปกครองควรให้คำแนะนำเด็กและเยาวชน สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมกันนะคะ ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้กัน ส่วนผู้ที่เข้ามารับชมใหม่ ก็ขอฝากช่องน้อยๆ อย่างเก้าอี้มุมห้องไว้ด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe กันไว้ด้วยนะคะ และในตอนนี้ทุกคนก็กลับมาพบกับแอดมุมห้อง ด้วยเรื่องราวอันน่าประหลาดใจอีกเช่นเคย ในจัดมาเล่า EP ที่ 85 รักแท้แต่แรกพบ คาร์ลและเอเลนา ชายหนุ่มสุดเพ้อฝันกับหญิงสาวศพสวย ไม่ว่าจะด้วยแรงปรารถนา เสน่หา ความหลงไหล หรือความฟุ้งซ่านคิดมากไปเองก็ตาม ทว่าอารมณ์ทั้งหมดทั้งมวลนั้น ล้วนถูกชายผู้หนึ่ง หลอมรวมมันไว้ ภายใต้คำว่า ความรัก และความรักของเขานั้น ก็ไร้เงื่อนไขใดๆมาขวางกั้น แม้แต่ความตายก็ไม่อาจพรากความรักไปจากเขาได้ ชายหนุ่มผู้นั้นมีชื่อว่าคาร์ล ความรักอมตะที่เขามีนี้ คนเดียวที่ได้รับมันไปก็คือหญิงสาวผู้หนึ่งชื่อว่า เอเลนา ชายหนุ่มนามคาร์ล แทนสเลอร์ ชาวเยอรมนี เขาเกิดเมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์ ปีคริสตศักราช 1877 อาศัยณเมืองเดรสเดน เมื่อเติบโตขึ้นในปีคริสตศักราช 1930 เขาได้เป็นนักรังสีวิทยาของโรงพยาบาลนาวิกโยธิน แห่งเมืองคีเวสต์ รัฐฟลอริดา และที่นี้เองทำให้เขาได้พบกับหญิงสาวอันเป็นรักนิรันดร์อย่าง เอเลนา ย้อนกลับไปก่อนหน้านั้นไม่นาน ในปีคริสตศักราช 1920 คาร์ลได้สมรสกับภรรยาของเขาที่ชื่อว่าดอริส และมีบุตรด้วยกันถึง2 คน ระหว่างช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง คาร์ลได้อพยพตัวเองไปยังประเทศคิวบาและออสเตรเลียเพียงลำพัง จนกระทั่งในปีคริสตศักราช 1926 เขาก็ได้ย้ายไปอาศัยอยู่กับน้องสาวของเขาที่เมืองเซเฟอร์ฮิลล์ รัฐฟลอริดา 1 ปีต่อมา ปีคริสตศักราช 1927 คาร์ลได้เริ่มงานเป็นนักรังสีวิทยาของโรงพยาบาลทหารเรือที่เมืองคีเวสต์ รัฐฟลอริดา และได้เปลี่ยนชื่อเป็นคาร์ล ฟอน โคเซล หลังจากที่ได้งานใหม่นี้ พร้อมที่พักเป็นหลักแหล่งดีแล้ว คาร์ลก็เดินทางกลับไปรับลูกและภรรยาของเขามาอยู่ด้วยกัน ตั้งต้นสร้างครอบครัวที่สมบูรณ์พร้อมขึ้นอีกครั้ง แต่แล้วกลับมีบางสิ่งที่ทำให้คาร์ลเปลี่ยนแปลงไป มันเริ่มต้นมาจากช่วงที่คาร์ลเดินทางกลับไปรับลูกและภรรยาของเขา ระหว่างการเดินทางนั้น เขาได้เกิดมโนภาพถึงหญิงสาวผู้สูงศักดิ์นางหนึ่งนามว่า เคาน์เตสแอนนา คอนสแตนเตีย ฟอน โคเซล โดยหญิงผู้สูงศักดิ์ได้กล่าวกับคาร์ลว่า เขามิใช่เพียงสามัญชนคนธรรมดา หากแต่เป็นทายาทเลือดสีน้ำเงิน ซึ่งมียศถาบรรดาศักดิ์เป็นถึงท่านเคานต์คาร์ล และดอริส ภรรยาคนปัจจุบันของเขานั้นมิใช่เนื้อคู่ที่แท้จริงของเขา หากแต่เนื้อคู่ที่แท้จริงของเขานั้น จะเป็นสาวพื้นเมือง เส้นผมสีดำขับ ปักประดับกุหลาบงามอยู่ติดแน่น และไม่ว่าจะด้วยเหตุผลประการใดก็ตาม หลังจากที่คาร์ลเดินทางกลับถึงฟลอริดาได้ไม่นาน ก็ตัดสินใจหย่าร้างกับดอริสในที่สุด เขาเอาแต่เพ้อฝันถึงแต่เนื้อคู่ในอนาคตที่ยังไม่เคยได้พบเจอ เฝ้ารอให้เนื้อคู่ที่แท้จริงของเขาปรากฏกายอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน โดยคาร์ลไม่ได้เป็นแค่หนุ่มนักฝันทั่วๆไป หากแต่เขาตั้งมั่นไว้แล้วว่าจะต้องพบเจอเนื้อคู่ที่แท้จริงของเขาให้ได้ เขาไม่เพียงรออยู่เฉยๆเท่านั้น ยังได้พยายามหาหนทางตามหาเนื้อคู่ของเขาให้ถึงที่สุด ช่วงระหว่างที่คาร์ลรอการพบเจอคู่แท้ของเขา เขาก็ได้นำประกาศนียบัตรที่ปลอมแปลงขึ้นมาทั้ง 9 ใบ ไปยื่นสมัครงานในตำแหน่งช่างเทคนิคและผู้เชี่ยวชาญด้านแบคทีเรีย ณ โรงพยาบาลทหารเรือในเมืองคีเวสต์ แม้ว่าเขาจะไม่ได้จบการศึกษาตามวิชาที่กล่าวมา แต่เขาเป็นคนที่มีความสามารถในการซ่อมแซมเครื่องเอ็กซเรย์และประดิษฐ์อุปกรณ์ทางการแพทย์ได้หลายชนิด จนผู้คนเชื่อว่าเขามีความรู้ความสามารถในสาขาที่ได้มาจากประกาศนียบัตรปลอมๆที่เขาทำขึ้นมาเองจริงๆ หลายปีต่อมา วันหนึ่ง ในขณะที่เขากำลังทำงานอยู่ภายในโรงพยาบาลแห่งนั้น เขาได้พบเจอกับหญิงสาวชาวอเมริกันเชื้อสายคิวบาคนหนึ่ง นามว่า เอเลนา โฮโยส ซึ่งคุณแม่ของเธอได้พาเธอมาหาหมอที่โรงพยาบาลแห่งนี้ นาทีที่เขาได้พบกับเธอนั้น คาร์ลรู้ได้ทันทีว่าสิ่งที่เขารอคอยมาเนิ่นนาน บัดนี้มันอยู่ตรงหน้าเขาแล้ว เอเลนามาเข้ารับการรักษาตัวเนื่องจากเธอป่วยเป็นวัณโรค ซึ่งในสมัยนั้นยังไม่มีวิธีการที่จะรักษาให้หายขาดได้ และวัณโรคก็ได้พรากชีวิตผู้คนในอเมริกาไปเป็นจำนวนมาก รวมถึงชีวิตของคนในตระกูลเอเลนาเกือบทั้งหมด คาร์ลมองว่านี่คือโอกาสที่เขาจะได้ใกล้ชิดกับหญิงสาวมากยิ่งขึ้น โดยเขาได้เสนอตัวกับทางโรงพยาบาลต้นสังกัด เพื่อขอเป็นผู้ทำการรักษาเอเลนาเอง ตอนแรกทางโรงพยาบาลยังลังเลในตัวเขา เนื่องจากวัณโรคในสมัยนั้น ไม่มีหนทางที่จะรักษาให้หายขาดได้เลยจริงๆ แม้เหล่าแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเองก็ยังไร้หนทาง หากแต่ในเวลาต่อมา ทางโรงพยาบาลและทางครอบครัวของเอเลนาก็ได้ยินยอมให้คาร์ลเป็นผู้รักษา เนื่องจากทุกคนลงความเห็นว่า อย่างไรก็ไร้ซึ่งวิธีที่จะรักษาเธอได้แล้ว จะลองให้คาร์ลเข้ามาดูแลเอเลนาก็ไม่น่าจะเสียหายอะไร คาร์ลได้พยายามสร้างอุปกรณ์และสิ่งประดิษฐ์ เพื่อมาใช้รักษาเอเลนาอย่างเต็มที่ เขาทำการลองผิดลองถูกอยู่หลายวิธี ไม่ว่าจะเป็นการช็อตไฟฟ้าให้กับเอเลนา การปรุงยาที่มีส่วนผสมของสมุนไพรและสารเคมี หากแต่ทุกวิธีที่เขาได้ลองทำมานั้น กลับไม่ได้ช่วยให้อาการของเอเลนาดีขึ้นเลย ระหว่างที่พยายามทำการรักษาเธออย่างต่อเนื่อง คาร์ลได้นำเสื้อผ้า เพชรนิลจินดา เครื่องแหวน มาประเคนให้กับเอเลนาเป็นประจำ และเขาก็ได้เอ่ยปากขอเธอแต่งงานอยู่หลายครั้ง หากแต่เอเลนาไม่ได้ตอบรับเขาเลยแม้สักครั้งเดียว เอเลนาขณะนั้นนับเป็นสาวโสดในชีวิตจริง หากแต่ทางกฎหมาย เธอได้ผ่านการแต่งงานมาแล้วในปีค.ศ. 1926 กับชายหนุ่มที่ชื่อว่าหลุยส์ เมซา เธอได้ตั้งครรภ์บุตรให้กับหลุยส์ หากแต่เวลาต่อมา เธอได้แท้งลูก และไม่สามารถมีทายาทให้กับตระกูลเมซาได้อีกต่อไป หลุยส์ เมซา สามีของเธอจึงเริ่มตีตัวออกห่าง ไม่สนใจใยดีเธออีกเลย และยังไม่มีการหย่าร้างกันทางกฎหมายเกิดขึ้น นั่นจึงทำให้เอเลนายังคงมีฐานะเป็นภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายของนายหลุยส์ เมซาอยู่เช่นเดิม วันที่ 25 ตุลาคม ปีค.ศ. 1931 ท้ายที่สุดทุกความพยายามรักษาเอเลนาของคาร์ลก็ต้องหยุดลง เอเลนาได้จากไปอย่างสงบด้วยวัยเพียง 22 ปีเท่านั้น คาร์ลเป็นผู้จัดการทำธุระและจ่ายเงินค่าทำศพ รวมถึงการก่อสร้างสุสานเก็บศพให้กับเธอโดยเฉพาะ โดยคาร์ลได้ออกแบบสุสานอย่างหรูหราอลังการ ภายในมีการติดตั้งโทรศัพท์สายตรงไว้ด้วย เพื่อที่เขาจะได้ใช้คุยกับเธอในยามที่ต้องห่างไกลกัน แม้ว่าคาร์ลเองจะหมั่นไปหาเอเลนาที่สุสานแทบทุกคืนก็ตาม จนกระทั่งในปีคริสตศักราช 1933 เขาไม่อาจทนความคิดถึงยามที่ต้องอยู่ห่างเอเลนาได้ เขาจึงได้ทำการนำศพของเธอออกมาจากสุสาน ย้ายไปไว้ที่บ้านของเขา โดยใช้รถเข็นเด็กบรรทุกศพของเธอออกไปในยามวิกาล คาร์ลกล่าวว่า ทุกครั้งที่พบกัน วิญญาณของเอเลนามักบอกกับเขาว่า อยากไปอยู่ด้วยกันกับเขา แถมเธอยังได้ร้องเพลงเป็นภาษาสเปนให้เขาฟังอีกด้วย ต่อมาเมื่อคาร์ลเห็นว่าถึงเวลาที่สมควร เขาก็นำศพของเอเลนากลับไปไว้ที่สุสานดังเดิม หากวันไหนงานยุ่งมาก จนเขาไม่สามารถไปหาเธอที่สุสานได้ คาร์ลจะใช้โทรศัพท์ที่สร้างต่อสายตรงไว้ในสุสาน เพื่อพูดคุยกับเอเลนาทั้งคืน ตั้งแต่ช่วงดึกไปจนถึงฟ้าสาง จิตใจของเขาเอาแต่หมกมุ่นอยู่กับเอเลนาตลอดเวลาจนไม่เป็นอันทำงาน เขาจึงถูกเชิญออกจากงานในเวลาต่อมา หากแต่คาร์ลไม่มีความโศกเศร้าเสียใจเรื่องที่ถูกเชิญออกจากงานเลยแม้แต่น้อย เขากลับคิดว่าดีซะอีกที่เขาไม่ต้องไปทำงานแล้ว เขาจะได้มีเวลาอยู่กับเอเลนาที่รักของเขามากขึ้น แม้ว่าความจริงแล้ว หากจะกล่าวให้ถูกต้อง คงต้องบอกว่า เขาจะได้ใช้เวลาอยู่กับศพที่เขารักมากต่างหาก คาร์ลกล่าวว่า ถึงเวลาจะได้อยู่ด้วยกันจริงๆเสียที คาร์ลตัดสินใจลักลอบนำโลงศพของเอเลนาออกมาจากสุสานด้วยรถลาก แต่เมื่อพ้นจากสุสานไปไม่ทันไร รถลากกลับหักจนล้มโครม โลงศพร่วงลงกระแทกกับพื้นถนน เนื่องมาจากน้ำหนักของโลงศพที่มากเกินกว่ารถลากจะรับไหว หากแต่ความพยายามของคาร์ลนั้นมีมากกว่า เขารวบรวมพละกำลังทั้งหมดที่มี ลากโลงศพด้วยมือเปล่า ไปตามถนนเพียงลำพัง เพื่อพาเอเลนากลับไปด้วยกันจนได้ เมื่อถึงบ้าน คาร์ลนำศพของเอเลนาวางลงบนเตียงนอน ด้วยเวลาผ่านเลยมานานถึง2 ปี ประกอบกับแรงกระแทกตอนโยกย้ายศพมาอย่างยากลำบาก ทำให้ร่างของเอเลนาหลุดร่อนออกเป็นชิ้นอยู่หลายส่วน คาร์ลทนเห็นคนรักของเขามีสภาพเช่นนี้ไม่ได้ เขาจึงได้นำเอ็นเปียโนมามัดกระดูกให้เข้าด้วยกัน นำขี้ผึ้งปูนขาวมาฉาบตามร่างกายที่เริ่มผุ และผสมน้ำยาเคมีชโลมทั่วร่างเพื่อกลบกลิ่นสาบเนื้อหนังมนุษย์ที่เริ่มย่อยสลาย เติมเต็มร่างที่เน่าเปื่อยของเธอด้วยเศษผ้า ใช้ลวดช่วยรักษาทรงกระดูกของเธอไว้ให้คงสภาพเดิม ซ่อมบำรุงผิวชั้นนอกของเธอด้วยแว็กซ์และปูนปลาสเตอร์ อีกทั้งคาร์ลยังได้นำเส้นผมจริงของเอเลนามาทำเป็นวิกผม เพื่อสวมใส่ให้กับศพของเธอ ปิดท้ายด้วยการนำดวงตาปลอมมาใส่ให้อีกด้วย ทั้งหมดที่ทุ่มเทลงไปนั้น มันสะท้อนภาพเดิมๆกลับมา ราวกับว่าสาวผมดำขลับในความทรงจำของเขา ได้อยู่ใกล้เขาในตอนนี้ หลังจากขั้นตอนซ่อมแซมร่างศพที่สึกหรอของเธอผ่านไปแล้ว ต่อมาเขายังจับร่างของเธอแต่งตัวด้วยชุดกระโปรง เครื่องประดับ พร้อมสวมถุงมือตามแบบสมัยนิยม ประพรมน้ำหอมผสมกับน้ำยารักษาศพซ้ำอีกรอบ เป็นการปิดท้าย เพื่อไม่ให้ร่างส่งกลิ่นเน่าโชยฟุ้ง คาร์ลรู้สึกภูมิใจอย่างมากที่ในที่สุดเขาก็ได้อยู่กับหญิงอันเป็นที่รัก เธอคือคนที่ฟ้าส่งมาให้คู่กับเขาจริงๆ เป็นเนื้อคู่ที่ไม่อาจมีสิ่งใดพรากให้ต้องจากกันได้ จนกระทั่งในปีคริสตศักราช 1940 น้องสาวของเอเลนาได้พบว่าศพของพี่สาวตัวเองหายไป ความจึงแตก น้องสาวของเอเลนาทราบด้วยว่าคาร์ลเป็นผู้กระทำการลักลอบนำศพของพี่สาวเธอไป เธอจึงเข้าแจ้งความกับตำรวจ เพื่อให้ตรวจค้นที่พักอาศัยของคาร์ล และเมื่อเจ้าหน้าที่ดำเนินการตรวจค้น ก็ได้พบกับศพของเอเลนานอนอยู่บนเตียงภายในบ้านของคาร์ลจริงๆ เมื่อได้ศพกลับคืนมา เจ้าหน้าที่ได้ทำการชันสูตรศพแล้วพบสิ่งที่น่าประหลาดใจ ภายในช่องคลอดของศพเอเลนา มีแกนกระดาษทิชชู่ใส่อยู่แทนอวัยวะเพศของเธอ คาร์ลกล่าวว่าที่ทำเช่นนั้นก็เพื่อให้เขาสามารถมีเพศสัมพันธ์กับเธอได้ดั่งคนปกติ หลังการชันสูตรศพเสร็จสิ้น ร่างของเธอถูกนำไปจัดตั้งให้สาธารณชนได้ชมที่สุซาดีนโลเปสระยะหนึ่ง ก่อนที่เจ้าหน้าที่ จะย้ายศพของเอเลนากลับไปฝังที่สุสานคีเวสอย่างลับๆ ตามคำร้องขอของครอบครัวเธอ โดยไม่ให้มีป้ายชื่อ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ลักลอบขโมยศพซ้ำซ้อนอีก ทางด้านของคาร์ล เขาได้ถูกเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวทันที ด้วยข้อหาลักลอบขโมยศพจากสุสาน และเคลื่อนย้ายศพออกมาโดยไม่ได้รับอนุญาต และเขายังถูกส่งตัวไปตรวจสอบอาการทางจิตที่โรงพยาบาลระยะหนึ่ง แพทย์ลงความเห็นว่า เขาป่วยเป็นโรคเนโครฟิเลีย ซึ่งเป็นลักษณะอาการทางจิตของผู้ที่มีความชอบในการมีเพศสัมพันธ์กับซากศพ แต่เขาก็ถูกปล่อยตัวไปในเวลาต่อมา เนื่องจากคดีความหมดอายุลง คาร์ลยังได้พยายามเรียกร้องขอศพเอเลนาคืนจากเจ้าหน้าที่อยู่หลายครั้ง แต่ก็ไม่เป็นผล เขาได้ย้อนกลับไปหาเธอที่หลุมศพเดิมแต่ก็ไม่พบ คาร์ลรู้สึกขมขื่น สิ้นหวัง หมดหวังกับทุกสิ่งทุกอย่าง ทำไมความรักของเขาถึงโดนพรากจากเขาไปได้ หลังจากเรื่องราวที่ผ่านมาทั้งหมดจบสิ้นลง คาร์ลใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองปาสโค หากแต่ความรักอันเป็นนิรันดร์ของเขาไม่ได้หมดไป เขาอาศัยอยู่กับหุ่นขี้ผึ้งประดิษฐ์ขนาดเท่าตัวจริงของเอเลนา ซึ่งเขาเป็นคนปั้นสรรมันเองกับมือ และใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันกับหุ่นนั้นอย่างลับๆ เป็นเวลานานหลายปี จนกระทั่งในปีคริสตศักราช 1952 คาร์ลได้จากโลกนี้ไปอย่างสงบ มีคนพบศพของคาร์ลภายในบ้านเขา ด้วยสภาพที่นอนตายอยู่เคียงข้างตุ๊กตาขนาดเท่าคนจริง ที่สวมหน้ากากปูนปลาสเตอร์ เป็นใบหน้าของเอเลนา ผู้ที่พบเจอภาพนั้น รู้สึกเห็นใจเขาเป็นอย่างมาก ถึงแม้เขาจะเป็นผู้ป่วยก็ตาม หากแต่คนเราเมื่อรักใครสักคนแล้ว มันไร้ซึ่งเงื่อนไขทั้งปวง รักและไม่หวังสิ่งใด มากไปกว่าการขอให้ได้อยู่กับคนที่รักในทุกๆวันเพียงแค่นั้น และในที่สุด เจ้าหน้าที่ก็ได้ฝังพวกเขาเอาไว้ข้างๆกัน เพื่อให้ทั้งสองได้อยู่ด้วยกันอย่างสงบสุข ช่วยให้ความปรารถนาของคาร์ลเป็นจริงอย่างที่เขาต้องการมาตลอด ภายหลังการจากไปของคาร์ล ยังได้มีการค้นพบสิ่งประดิษฐ์ที่คาร์ลทำไว้ให้กับเอเลนาอีกด้วย นั่นก็คือเครื่องบินประดิษฐ์ลำใหญ่ โดยเขาสร้างมันขึ้นมาเพราะเชื่อว่า เครื่องบินจะสามารถส่งร่างของเธอขึ้นไปยังห้วงอวกาศ และที่นั่นเอง มันจะสามารถชุบชีวิตของเอเลนาให้เธอกลับมามีชีวิตอยู่เคียงข้างเขาได้อีกเช่นเดิม มันอาจเป็นศรัทธาที่โง่งม ทว่าเมื่อมองในเจตนาของเขาแล้ว ความเชื่อนั้นช่างบีบคั้นหัวใจจริงๆ แต่หากว่าเอเลนาเป็นพี่สาวของแอด แล้วต้องถูกความรักที่มากมายเกินไปของคาร์ลมาริดรอนความสงบ แม้ร่างจะกลายเป็นศพ และวิญญาณล่องลอยสู่ภพภูมิแห่งเจ้าไปแล้วเช่นนี้ แอดก็คงไม่อาจทำใจยอมรับเรื่องนี้ได้เช่นกันค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องราวของหนุ่มช่างเพ้อฝัน กับหญิงสาวศพสวย ที่ไม่อาจพูดอะไรได้ หากเธอยังคงสามารถเลือกได้ เธออาจไม่ได้ต้องการที่จะอยู่กับคาร์ลก็เป็นได้ เรื่องนี้สุดแท้แต่ใครจะหยั่งรู้ได้จริงๆ เพราะแม้แต่ตัวเอเลนาเอง ก็ไม่อาจแถลงไขความคิดของตนแก่ใครได้ เนื่องด้วยตลอดระยะเวลาที่เกิดเรื่อง เธอนั้นเป็นเพียงศพที่ไม่อาจโต้ตอบอะไรได้อีกต่อไปแล้ว ทุกคนฟังเรื่องนี้แล้วคิดเห็นกันอย่างไรก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วย ตอนนี้แอดต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ